ถ้าลืมสิ่งนี้ตอน diff ที่ทำมาทั้งหมดเท่ากับศูนย์ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ A-Level คณิตหนึ่งปี หกเจ็ด โจทย์กำหนดให้ f กับ g เป็นฟังก์ชัน โดยที่ gx เท่ากับ fx ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บอกต่ออีกว่าถ้า เอฟ เจ็ด เท่ากับสาม แล้วก็ g diff เจ็ด เท่ากับหนึ่ง แล้วถัดไปก็เป็นคำถามแหละ สิ่งที่พี่เริ่มคือพี่ทำตามที่โจทย์เขาต้องการ เขาต้องการ g diff เจ็ด เท่ากับหนึ่ง แสดงว่าถ้าน้องอยากได้ g diff เจ็ด ขึ้นมาเนี่ย น้องก็ต้องไปเริ่มจาก gx ก่อน เขาให้มาอยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเอาไอ้เจ้า gx มา diff น้องก็จะได้ g diff x แล้วน้องก็ค่อยแทน x เป็นเลขเจ็ด มันถึงจะเกิด g diff เจ็ด ตามที่โจทย์ต้องการ ดังนั้นพี่เริ่มจาก gx ที่โจทย์ให้ก่อน ไอ้ก้อนนี้ แล้วก็เอา gx เนี่ยมา diff เราจะได้ g diff x แล้วก็ไอ้ gx มันอยู่ในรูป fx ทั้งหมดกำลังสอง และเราก็เอาไอ้นี่แหละมา diff ทันไหม ทีนี้พี่ชัวร์ว่าหลักการ diff เราได้อยู่แล้วที่ว่าย้ายเลขชี้กำลังมาข้างหน้า และเอาเลขชี้กำลังลบไปหนึ่ง แต่สิ่งที่พี่ชอบลืมและพี่ลืมบ่อยๆ ก็คือพี่ชอบลืมคูณ diff ไส้ หลักการ diff ไส้คือแบบนี้ ถ้าน้องมีก้อนสี่เหลี่ยมกำลัง n แล้วทั้งหมด diff ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมชื่อว่าตัวไส้ หลักการ diff ปกติเลย น้องก็ย้ายเลขชี้กำลังที่เป็น n น่ะมาคูณไอ้ข้างหน้าสี่เหลี่ยม และไอ้เลขชี้กำลังที่เป็น n น่ะน้องจะลบไปหนึ่ง แต่สุดท้ายน้องจะต้องคูณด้วยไอ้ตัวไส้แล้วก็ diff คูณด้วยไอ้สี่เหลี่ยมแล้วก็ diff แล้วเราจะใช้หลักการ diff ไส้ตอนไหนวะพี่ ตอนที่ตัวฐานที่พี่กำลังไฮไลท์เนี่ย ตอนที่ตัวฐานน่ะไม่ใช่ x น้องจะต้อง diff ไส้ทุกครั้ง และไอตัวฐานที่พี่ไฮไลท์อ่ะมันไม่ใช่ x มันเป็น fx แสดงว่าน้องต้องคูณด้วย diff ไส้ทุกครั้ง แล้วไอ้นี่นี่แหละคือตัวไส้ ทันพี่ไหมไอ้นี่นี่แหละคือตัวไส้ ถ้าลืมผิดเลยนะ น้องก็ใช้หลักการ diff เลขชี้กำลังปกติ ก็คือย้ายเลขชี้กำลังที่เป็นสองอ่ะ ตกมาคูณด้านหน้า มันก็จะเป็นสอง มันก็จะเป็นสอง คูณกับ fx และไอ้เลขชี้กำลังตอนแรกเป็นสอง ลบไปหนึ่งใช่ไหม ก็คือเหลือเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่อย่าลืมคูณด้วย diff ไส้ ก็คือคูณด้วยไอ้เจ้า fx เนี่ยเอามา diff อีกทีหนึ่ง หรือจะเรียกว่าคูณด้วย f diff x ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นน้องก็จะได้ g diff x ออกมา และสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการ g diff เจ็ด เพราะเขาต้องการให้ g diff เจ็ด เป็นเลขหนึ่ง น้องก็แทน x เป็นเจ็ดตรงๆไปเลยเนี่ยแทน x เป็นเจ็ดตรงๆได้เลย ก็คือเจอ x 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 ทุกที่น้องยัดเป็นเจ็ด เจ็ด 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 ให้หมด ไอ้ฝั่งนี้น้องก็จะได้ g diff เจ็ด แล้วมันก็จะเป็นสองคูณกับ f เจ็ด และก็ไปคูณกับ f diff เจ็ด อีกรอบหนึ่ง อย่าลืมนะ ไอตัว diff ไส้สำคัญนะสำคัญมากๆ และไอ g diff เจ็ดอ่ะมันได้หนึ่งแสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยน้องก็แทนมันเป็นหนึ่งแล้วไปเท่ากับสองคูณกับ f เจ็ด และไอ f เจ็ด เขาก็ให้มาแล้วเป็นเลขสามก้อนเนี้ยจะเป็นสามแล้วก็ค่อยดึงไอ f diff เจ็ด ลงมาซึ่งไม่รู้แสดงว่าเหมือนติดหนึ่งตัวแปรเขาให้หารนี่ถูกไหมสองกับสามเป็นหกคูณอยู่ย้ายไปหารแสดงว่า f diff เจ็ดอ่ะน้องจะตอบหนึ่งส่วนหกซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใช้ตรงไหนนะแต่เราเก็บไว้ก่อนทีนี้เสร็จแล้วน้องไปดูคำถามเดี๋ยวดูคำถามนะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะคำถามเขาบอกว่าเขาต้องการอนุพันธ์คำว่าอนุพันธ์ก็คือ diff หมายความว่าเขาต้องการเอาไอ้ก้อนนี้มา diff แล้วแทน x เป็นสองย้ำอีกหนึ่งรอบนะเขาต้องการเอาไอ้ก้อนนี้มา diff แล้วแทน x เป็นสองแสดงว่าน้องจะต้องตั้งต้นด้วย f แล้วก็เป็น สอง x กำลังสองแล้วก็บวก สี่ x ลบเก้าโจทย์ต้องการหาอนุพันธ์ของก้อนนี้ก็คือเอาไอ้ก้อนนี้มา diff พอ diff เสร็จแล้วได้ใครสักคนหนึ่งแล้วค่อยแทน x เป็นสองอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการแต่จะต้อง diff ก่อนแทนทันไหมจะต้องมีการ diff ก่อนแทนและสิ่งที่น้องต้องระวังก็คือคือพี่ว่าข้อนี้มันมีความคล้ายหรือใกล้เคียงกับเอ่อข้อสอบเอนทานน่าจะราวๆปีเออปีสี่สามประมาณเนี้ยเออที่ที่ว่ามันจะมีตัว f x g x h x ฟังก์ชันอะไรก็ได้เอามา diff น้องจะต้องคูณด้วย diff ไส้ด้วยทันไหมหลักการเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้สมมุติว่าถ้าน้องมีฟังก์ชัน f แต่ว่าข้างในวงเล็บอะไม่ใช่ x นะไม่ใช่ x นะเป็นใครสักคนหนึ่งเป็นก้อนสี่เหลี่ยมก็ได้พี่เรียกไอ้ตัวนี้ว่าไส้แล้วพี่ต้องการเอาไอ้เนี่ยมา diff หลักการคือน้องแจก diff ตรงๆได้เลยเป็น f diff สี่เหลี่ยมแต่น้องจะต้องคูณด้วย diff ไส้อีกทีหนึ่งเราจะใช้หลักการนี้ในกรณีที่ไอตัวไส้เป็นก้อนก้อนหนึ่งไม่ใช่ x เดี่ยวๆถ้าเป็น x เดี่ยวๆไม่ต้องคูณด้วย diff ไส้ทันไหมเอาใหม่อาจจะเป็นฟังก์ชัน g ก็ได้เป็น g ไส้ข้างในเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันแล้วเอาทั้งหมดมา diff หลักการก็คือแจก diff ตรงๆจะได้เป็น g diff สามเหลี่ยมแต่ยังไม่จบจะต้องคูณด้วย diff ไส้ไอตัวนี้เรียกว่าไส้ก็คูณด้วยไอสามเหลี่ยมแล้วเอามา diff หลักการคือเท่านี้ทีนี้ถ้าน้องดูจากคำถามอะน้องเห็นตัวไส้ปะ ตัวเนี้ย นี่คือตัวไส้ เพราะมันไม่ใช่ x ไง ถ้ามันถ้ามันเป็น x เดียวๆอ่ะ ไม่ต้องมา diff ทรง diff ไส้อะไร diff ปกติตอบได้เลย แต่พอมันไม่ใช่ x เดียวๆ ต้องมองมันเป็นตัวไส้ เพราะฉะนั้นน้องจะเอาไอเนี่ยมา diff หลักการก็คือเหมือนแจก diff ไปตรงๆก่อน น้องจะได้ f diff สอง x กำลังสองบวก สี่ x ลบเก้า และก็คูณด้วยไอตัวไส้มา diff ไอตัวไส้ก็ที่พี่ตีกรอบสี่เหลี่ยมนี่แหละ มันคือไอตัวไส้ ก็คูณด้วยไอตัวไส้ที่เป็น สอง x กำลังสองบวก สี่ x ลบเก้า ไอเนี่ยเอามา diff อีกหนึ่งรอบ ทันไหม ทีนี้คำตอบที่ได้อะไอ f diff ก้อนแรกอะเหมือนเดิม สอง x กำลังสองบวก สี่ x ลบเก้า และส่วนไอตัวที่ diff ไส้อะมันบวกลบกันแจก diff ได้เลย น้องก็แจก diff มาที่ตัวแรกก็ตบเลขชี้กำลังที่เป็นสองมาคูณสอง มันจะได้ สี่ x กำลังหนึ่ง พอเลขชี้กำลังจะลบไปหนึ่ง มันก็คือ สี่ x ทันพี่ไหม และน้องแจก diff มาอีกก้อนหนึ่งมันเป็นตัวเลขคูณ x มันจะได้ตัวเลขก็คือได้บวกสี่ แต่ว่าอีกก้อนหนึ่ง diff ตัวเลขได้ศูนย์ไม่ต้องเขียนก็ได้จะบวกศูนย์ลบศูนย์มึงก็ได้ตัวเดิมถูกไหม คำตอบที่ได้ตอนนี้มันคือการหาอนุพันธ์ของก้อนนี้ แต่เขาต้องการหาอนุพันธ์ของก้อนนี้ที่จุด x เท่ากับสอง ก็คือหลังจากน้องหลังจากที่น้อง diff ไปแล้วอะน้องก็แทน x เป็นสอง เนี่ยทำการแทน x เป็นสองได้เลย หลังจากนั้นแทน x เป็นสอง คำตอบที่ได้น้องจะได้ f diff แทน x เป็นสองนะ ตัวนี้นะ น้องดูตามพี่นะ สองกำลังสองได้สี่ สี่มาคูณสอง น้องจะได้แปด แล้วน้องแทน x ตรงนี้เป็นสอง สองมาคูณสี่ น้องก็จะได้แปด แล้วค่อยไปลบเก้า แล้วน้องก็มาแทน x ทุกที่อ่ะเป็นสองให้หมด มันก็จะเป็นสองคูณสี่ได้แปด แล้วก็ไปบวกสี่ ทันพี่ไหม ทีนี้น้องก็คิดไอในวงเล็บอะว่ามันได้ใครบ้าง อันนี้ได้สิบหก แปดกับแปดได้สิบหก แล้วก็ไปลบเก้า ตรงนี้นะ สิบหกเนี่ยไปลบเก้า มันจะเหลือเจ็ด ทันเนาะ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์หามันคือ f diff เจ็ด แล้วก็ไปคูณกับแปดกับสี่บวกกันน้องจะได้สิบสอง และ f diff เจ็ด เราแทนค่าเราหามาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว มันเป็นหนึ่งส่วนหก เพราะฉะนั้นคำตอบก้อนนี้มันจะเป็นหนึ่งส่วนหก แล้วก็ไปคูณกับสิบสอง แล้วหกไปตัดกับสิบสองได้สอง ข้อนี้เลยตอบสองนั่นเอง